ครับ วันนี้สิพาไป ใช้ดัง ไป ไปกับพี่บาสครับไปกับพี่บาส เอาพ่อไปหับโม่บ่ เอาครับ ไปกับผู้บ่าวที่บ้าน โอ้ บรรยากาศทุ่งนา เอาละครับ ถึงที่นาแล้วครับผม เออมันนี่สิพาไป ใส่ด่างเลยครับเด้อหอดที่หน้าแล้ว หอดฝาที่หน้าแล้ว มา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 เบิ่งที่หน้าเออที่ตาที่ตา เบิ่งครับมาเบิ่ง นี่ครับตาเมื่อนี้ที่เฮาเย ลงด่างครับ นี่ละที่ลงด่างกันนี่ละ หากินบ้านๆวะ บ้านเฮากับซ้ำนี่ละ ไป ลงด่างอันนี้
วางได้ครับเซียนมือนี่
โอ้ย
คือบ่ครับ นี
คืออยู่น่ะ
่
คือ คือคักกันเนี่ย
มันเป็นยังไงครับเอ้
หัวปลาคอ
ย หัวปลาคอ
ก่อนลงน้ำหัวปลาคอก่อนเลย
โมแมนหัวทิ่มลงน้ำมันดิ
มันหัวทิ้งไป
อือหือ เฝ้าลงเฝ้าไป เบิ่งครับเถียงอู้ เป็นแต่นั่งซอยซากันดีจัง วางได้ครับเซียนมือน่ะ ลาบต้มก้อยย่าง
ติดบ่นอได้บ่นอ ไหนดูเบิ่งตัวปลาเด้ อู้ว่าขาวใหญ่อะ จังอยู่จังอยู่ เดี๋ยวมาไหม อู้ ตัวที่สอง หมันหมันหมัน หมันอยู่ตัวเนี่ยแนวลักแนวลักป่าซาเพื่อนเนี่ย หน่อยเปล่าโอ้บรรยากาศนะ ผักฮงก็มีครับขอบสระ ไหนหน่อยปันไหนเด้มึงเด้หน่อยปันไหน โอ้มันมาหน่อยละเอารถ ครับ ระหว่างที่ เซียนบาส ยามด่างเขาก็หาไฟไปถ่า จี้ปลาตัว นี่ครับปลาครับก็ได้ปลาไหล ก็ประมาณนี้แหละครับย่างสองตัวพอไปคืนย่าง เออ เท่านี้ละบ้านเรา อ่าครับ ไปเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนมันสุกแล้ว <laughs> หางยังดิ้นอยู่เลย <laughs> ไป กะมัน ค่ำแล้วครับ กะสีห่อไปกินบ้านครับ บรรยากาศดีอยู่ครับแต่ว่าเหลือสองคนครับ ไปห่อ ห่อกลับบ้านครับห่อกลับบ้านไปกินบ้านครับบนโบมีเกียร์ลืมมาเกียร์มา <laughs> ห่อกลับบ้านก็ได้สุกไว้ปะหรือเอาอีกหน่อยปะ เฮ้ยเบาๆเบาๆเอาอีกหน่อยกันอ่าเดี๋ยวเอาอีกหน่อยกันนะอีกนิดนึง ก็ได้เวลากลับบ้านนะครับ กลับบ้านครับ ก็ได้ปลา ปลาหลายอยู่ ได้ปลาหลายอยู่นะให้เบิ่งตัวปลา ก็ได้เต็มถังอยู่ นี่ครับเต็มถังเลยครับ นี่แต่ปลาตะเพียนเต็มถังครับ ไป
กลับบ้าน
กลับบ้านตัวมันนะครับ จอดจอดที่ก่อนจอดบ้านก่อนเอาตาไปแบ่งพ่อตาเลยฮะ เออ เออเอาตาแบ่งพ่อตาก่อน เออ หาขวางเลยเออเออ เอาปลามาแบ่งกูเฒ่ากันเออ ฮะ ออก ปลามาให้ยาย ไม่ทำไล่หมาวะ นี่ครับปลา แบ่งให้เจ้าของสาก่อนแม่ เออ นั่นละ อู้ยเต็ม ยังไงบ่ตัวว่า หันครึ่งหันครึ่ง เอาต้นใหญ่ๆไปเอาบ่อหลาย เอาหลายเนี่ยเบิดสะเอาไปเลย
เต็มก็คู่บ่ตา เต็มก็คู่เลย ตา
ได้อยู่
เต็มก็คู่แหละ
เดี๋ยวห่อกลับบ้าน เนี่ยตามมาแล้วเนี่ยเจ้าของพระ พ่อเฒ่าพ่อเฒ่า ไปครับฮอดบ้านแล้วครับ จังหวะนี้โอ้ยมันใกล้จะหักเยอะ ถึงบ้านแล้วครับถึงบ้านแล้ว <laughs> เย้ เบ๊
เดี๋ยวได้เต็มแล้ว
ไหนคุณนาย เราดูปลาก่อนคุณนาย
ปิ้งมาด้วยเหรอ
ใช่มันไม่สุก
ฮะ
มันไม่สุกไฟมันน้อยมันมืดแล้วเลยเอามากินบ้าน
โอ้โห
โอ้ไข่หลุดเลย โอ้โหไปเอาใส่หม้อทอดอีกรอบหนึ่งไป อืมครับ ครับนี่ โอ้ อืม ยอด ฮะ โอ้สุดยอด อ๋อจบคลิปนะจบคลิป จบเลยวะ ไปครับพบกันใหม่คลิปหน้า